สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ด3คู่เดี๋ยวเรียงให้ฟังกันนะครับเป็นเริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นบอลโรมาเนียนะยูไคโอวาครับเปิดบ้านรับเยือนของมิโอเวนี่นะครับเพื่อเตะเวลา5ทุ่มราคาตอนนี้เจ้าบ้านนะครับไคโอวาต่อครึ่งควบนะความน่าจะเป็นนะครับแม้ว่าทีมเยือนมิโอเวนี่เนี่ยจะเป็นตัวเต็งตกชั้นในฤดูกาลนี้นะครับแต่การเข้ามาของหัวหอกตัวใหม่นะครับ9เกมลีกยิงไปแล้ว5ประตูนะครับบอกเลยว่าเรียกสปิริตของทีมกลับมาได้พอสมควรนะครับแถม2เกมลีกล่าสุดเนี่ยไม่แพ้ใครอีกด้วยนะครับชนะ1เสมอ1สอดคล้องกับเจ้าถิ่นครับยูไคโอวานะครับเพิ่งจะแพ้รวดมา2หนท้ายในลีกนะครับแถมเป็นการแพ้แบบสู้ไม่ได้เลยนะครับล่าสุดบุกไปแจกชนิดเละเทะให้กับเซฟซี่นะครับ0-4ฉะนั้นโอกาสที่แมตช์นี้นะครับจะเสมอมีสูงนะครับวินาจากเรทจากภาพรวมต่างๆแนะนำให้อยู่รองครับคู่แรกนะไปที่มิโอเวนี่ครับคู่ที่2ไปบอลตุรกีครับซาคายาสปอร์นะครับเปิดบ้านเยือนของโบดุมสปอร์นะครับคือเตะเวลาเที่ยงคืนราคาตอนนี้เจ้าบ้านซาคายาสปอร์ต่อเสมอนะครับความน่าจะเป็นวันนี้เนี่ยโบดุมสปอร์นะครับผลงานออกทะเลนะครับ4เกมหลังแพ้ไป3นะรวมถึงสถิตินอกบ้านนะครับ2ทริปหลังสุดนี่แพ้ตลอดนะครับขณะที่ซาคายาสปอร์นะครับผลงานติดลมบนนะครับ8เกมหลังในลีกนะครับชนะไปถึง7นะครับส่วนเกมเหย้าอาจจะแพ้จ่าฝูงอย่างซัมซุนสปอร์นะครับในนัดที่แล้วทว่า5แมตช์ก่อนหน้านั้นชนะหมดเลยนะครับและยิงรวมกัน1โหลนะครับดังนั้นกลับมาเล่นในบ้านน่าจะเห็นอะไรดีๆจากเจ้าถิ่นครับราคาเสมอวันนี้นะครับวางไปที่สักยาสปอร์ตเจ้าบ้านดีกว่าครับผลงานเข้าตากว่าเยอะน่ามีลุ้นครับคู่สุดท้ายครับข้ามไปที่เซกุล่าสเปนนะครับมิลาเดสครับเปิดบ้านเยือนของอีบานะครับผู้ที่เวลาตี 3ราคาตอนนี้ทีมเยือนอีบาต่อปอ-5นะความน่าจะเป็นนะครับมิลาเดสเนี่ยเจ้าบ้านครับกำลังมั่นใจนะครับเก็บชัยชนะมา2เกมติดยิงรวมกัน5ลูกนะครับและแพ้รอบเดียวใน5นัดที่ผ่านมานะครับอีกทั้งผลงานในบ้านเนี่ย9แมตช์หลังในลีกนะครับเก็บชัยชนะไปถึง7นะส่วนเออีบาครับก็บินสูงถึงจ่าฝูงนะครับแถมมาแรงด้วยการเก็บชัยชนะไป4นัดรวดนะครับยิงไป6ประตูไม่เสียประตูเลยนะครับสถิติเกมเยือน6ทริปหลังสุดเก็บชัยชนะได้4นะครับเสมอ1แพ้1ฉะนั้นวัดจากผลงานต้องบอกว่าสูสีครับรวมถึงปุ่มหลังเก่าๆที่พบกันมาเนี่ย5หนหลังจบด้วยผลเสมอทั้งหมดนะครับดังนั้นว่ากันตามผลงานตอนนี้และสถิติที่เคยเจอกันนะครับมุมแบ่งแต้มเปิดกว้างเพราะฉะนั้นที่ราคาปอวางบอลรองดีกว่าครับไปที่มิลาเดสนะจบไปแล้วนะครับ3คู่ที่เรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับไปที่มิโอเวนี่คู่ที่2ไปที่สกายาสปอร์ครับคู่สุดท้ายไปที่มิลาเดสครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ